คุณเคยมีปัญหาในการทำงานแบบนี้บ้างไหมครับ งานเสร็จไม่ทันตามเวลาทำผิดซ้ำซากตลอด หรือว่างานไม่ได้มาตรฐานตามที่เรากำหนดเอาไว้ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้แล้ว คุณคิดจะทำอย่างไรครับ ลองหันมาใช้หลักการ PDCA ดูนะครับ หรือว่าวงจรการบริหารงานคุณภาพนั่นเอง PDCA นั้นถูกคิดค้นโดยมิสเตอร์เอ็ดเวิร์ด ดีมิงครับ นักสถิติชาวอเมริกัน ซึ่ง PDCA ก็ย่อมาจาก Plan Do Check Act จะทำงานหมุนเวียนต่อเนื่องกันเป็นวงล้อครับ คราวนี้มาดูกันนะครับว่า PDCA นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง P หรือ Plan ครับ นั่นคือวางแผนแล้วก็ประมวลผลข้อมูลสำคัญต่างๆนะครับ เพื่อให้เราได้บรรลุถึงเป้าหมายที่เราได้วางเอาไว้ D หรือว่า Do ครับ นั่นคือการลงมือทำตามแผนที่เราได้วางเอาไว้นะครับ และทำอย่างมีระบบแล้วก็ต่อเนื่องด้วย ส่วน C คือ Check ครับ นั่นคือการตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์ถึงประสิทธิภาพในการทำงานของเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องตรวจสอบว่าเราทำงานไปมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่วน A หรือ Act นะครับ นั่นคือการหาวิธีการปรับปรุงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็นำมาวางแผนใหม่ เพื่อให้เราได้เดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายและคุณภาพงานที่เราได้วางเอาไว้นั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้หลักการ PDCA กันนะครับ เรามีพนักงานอยู่ 2 คนครับหนึ่งคือนายคิดดีครับ ซึ่งเป็นช่างไฟฟ้าคนขยัน แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งคือนายเฉื่อยชา ทั้งสองคนนี้บ้านเขาอยู่ใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าเพราะเหตุใดทำให้นายคิดดีเดินทางไปทำงาน ทันเวลาและถึงก่อนนายเฉื่อยชาเสมอๆก็เพราะว่านายคิดดีนั้นใช้หลักการ PDCA ในการวางแผนการเดินทางก่อนไปทำงานนั่นเองนะครับนายคิดดีครับจะศึกษาเส้นทางในการเดินทางนะครับ โดยดูจากข้อมูลข่าวสาร ศึกษาสภาพการจราจรแล้วก็สภาพอากาศอยู่เสมอๆก่อนที่จะออกเดินทางไปทำงานทำให้เดินทางไปทันเวลาครับ ซึ่งแตกต่างจากนายเชชาเลยนะครับ ที่ไม่เคยวางแผนอะไรเลยครับ ดูสิครับตื่นขึ้นมาก็เล่นเกมเลยทีเดียว นอกจากการวางแผนที่ดีแล้วนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลงมือทำอย่างเหมาะสมด้วย คราวนี้มาดูตัวอย่างต่อมากันเลยนะครับ นายคิดดีเองได้ทำการศึกษาเส้นทางวางแผนก่อนออกเดินทางเพื่อให้ไปถึงที่หมายได้ทันเวลาครับ แต่เมื่อเดินทางออกไปแล้วไม่เป็นไปตามแผนเกิดอุปสรรคปัญหาขึ้นครับ และทำให้ไม่สามารถทำตามแผนที่กำหนดเอาไว้ได้ สิ่งแรกที่นายคิดดีทำคือการตั้งสติครับ แล้วก็เสาะหาแนวทางหรือว่าหนทางใหม่ครับ ที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายได้ทันเวลา นี่แหละครับก็คือการตรวจสอบหรือว่า C นั่นก็คือเช็คนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถทำได้ระหว่างที่แผนยังไม่บรรลุเป้าหมายครับ เมื่อการวางแผนไม่สำเร็จย่อมต้องมีการปรับเพื่อหาทางเลือกในการเดินทางที่ดีที่สุดนะครับซึ่งการหาทางเลือกนี่ก็คือ Act นั่นเองนะครับแล้วก็จะเริ่มวางแผนใหม่เพื่อเข้าสู่วง PDCA ในวงต่อไปซึ่งเราสามารถทำ PDCA วนซ้ำหลายๆรอบได้นะครับเพื่อพัฒนาไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้นั่นเอง เห็นไหมครับว่าการทำ PDCA นั้นไม่ได้ทำเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าในระหว่างการดำเนินการต้องมีการตรวจสอบแก้ไขปรับปรุงแล้วก็วางแผนใหม่อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดเอาไว้ดูสิครับนายคิดดีของเราเลยไม่เคยไปทำงานสายเลยนะครับ กลับมาดูที่นายเชชากันนะครับยังคงติดอยู่ที่เดิมก็แน่แหละครับเพราะว่าไม่เคยวางแผนอะไรเลยคราวนี้เรามาดูการประยุกต์ใช้หลักการ PDCA กับการทำงานกันบ้างดีกว่านะครับเช่นเคยครับนายคิดดีได้นำหลักการ PDCA มาใช้ในการปฏิบัติงานที่กฟน.นะครับโดยเมื่อเขาได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานเขาก็จะเริ่มต้นด้วยการวางแผนการทำงานก่อนหลังจากนั้นจึงลงมือปฏิบัติตามแผนที่วางเอาไว้แล้วคอยตรวจเช็คระหว่างการทำงานอยู่เสมอๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาคุณภาพของงานแล้วก็นำมาปรับปรุงและวางแผนใหม่เพื่อเข้าสู่ PDCA ในรอบต่อไปแล้วก็จะทำ PDCA ซ้ำไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งงานนั้นบรรลุผลสำเร็จตามที่ได้ตั้งเอาไว้นะครับซึ่งหลัก PDCA นี้แหละครับก็จะทำให้เกิดคุณภาพงานที่ดีขึ้นนั่นเองครับ นอกจากการนำเอาหลัก PDCA มาใช้การทำงานตามปกติแล้วนะครับเหตุการณ์ฉุกเฉินก็อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอๆคนที่รู้จักวางแผนเท่านั้นนั่นแหละครับก็จะสามารถจัดการกับเหตุการณ์เหล่านั้นได้อย่างเหมาะสมถูกต้องที่สุด โดยเมื่อได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับนายคิดดีเขาจะเร่งรีบเข้าสู่พื้นที่อย่างเร่งด่วนซึ่งก่อนที่เขาจะออกเดินทางเขาต้องวางแผนวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นจากข้อมูลที่ได้รับแจ้งมานี่คือ P ครับหรือว่า plan นั่นเองเมื่อเดินทางไปถึงหน้างานจึงดำเนินการตามแผนที่วางเอาไว้หรือว่า D ดูครับ แล้วจากนั้นก็จะประเมินตรวจสอบความเสียหายหน้างานนี่คือ C หรือว่าเช็คนั่นเองนะครับเพื่อที่จะหาทางเลือกในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพหรือ A Act ด้วยความรวดเร็วแล้วก็สามารถจ่ายไฟฟ้ากลับไปเป็นปกติในระยะเวลาอันสั้นครับหลังจากนั้นครับจึงดำเนินการประชุมทีมงานเพื่อค้นหาวิธีการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดต่อไปหากว่าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันนี้ในอนาคตนี่คือการเข้าสู่วงจร PDCA วงต่อไปนั่นเองครับ ส่วนนายเชชาครับเมื่อได้รับการแจ้งเหตุก็จะเร่งรีบออกไปแก้ปัญหาอย่างไม่มีแบบแผนซึ่งเมื่อไปถึงหน้างานก็ไม่สามารถจัดการกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นได้จึงทำให้การแก้ไขปัญหานั้นล่าช้าและก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ด้วย นี่แหละครับการทำงานที่ได้มีการวางแผนเอาไว้และก็ลงมือทำตามแผนมีการตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขอยู่เสมอๆครับซึ่งจะทำให้เราได้งานที่มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็เป็นไปตามกำหนดเวลาที่เราได้วางเอาไว้นั่นเองนะครับ เพราะในขณะที่เรานำหลักการ PDCA ไปใช้นั้นนะครับ ก็จะทำให้เราได้เห็นถึงคุณภาพในการปฏิบัติงานของตนเอง แล้วก็ได้ย้อนกลับมาดูการทำงานของเราอยู่เสมอๆครับ และเมื่อทำการตรวจสอบหรือว่าเช็คทำให้เรารู้ว่าวิธีการทำงานแบบเดิมๆนั้นไม่ประสบผลสำเร็จ ก็จะนำไปสู่การวางแผนที่ดีขึ้นทำให้การนำเอาหลักการ PDCA มาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง กลายมาเป็นวงล้อที่จะส่งผลไปสู่การพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอๆครับ เห็นไหมครับว่านายคิดดีทำงานเสร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ดูสิครับมีแต่คนชื่นชม แล้วก็ยังได้ประสิทธิภาพของงานเพิ่มขึ้นอีกด้วย ผิดอย่างยิ่งกับนายเฉื่อยชาครับที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ จนต้องเดินคอตกกันเลยทีเดียวครับ ประโยชน์ของหลักการ PDCA นั้นช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน ลดงบประมาณและค่าใช้จ่าย ลดข้อผิดพลาดในการทำงานแบบเก่าๆ ได้งานที่มีประสิทธิภาพ ลองคิดกันดูนะครับ ถ้าหนึ่งคนนำหลัก PDCA ไปใช้ในแต่ละงาน ก็จะทำให้งานนั้นบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ และหากว่าทั้งองค์กรของเรานำ PDCA ไปใช้ องค์กรของเราจะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน ลองเอาหลักการของ PDCA มาใช้กันนะครับ แล้วคุณจะรู้เลยนะครับว่าคุณภาพชีวิตและคุณภาพในการทำงานของคุณนั้นจะดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งก็แน่นอนครับจะนำมาซึ่งความสุขทั้งในชีวิตและก็ในการทำงานอย่างแท้จริงครับ ระบบไฟฟ้ามั่นคง บริการมั่นใจ ห่วงใยสังคม การไฟฟ้านครหลวง